แปด อุรุเวลกัสสปะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุรุเวลกัสสปะเถระ พระอุรุเวลกัสสปะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวงเป็นพระมุนีมีพระจักษุ เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่หนึ่งแสนนับจากกัปนี้ไป สองร้อยห้าสิบสอง พระองค์ผู้ตรัสสอนทรงแสดงธรรมให้สัตว์รู้ชัดได้ ทรงช่วยสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้น ทรงฉลาดในเทศนา เป็นพระพุทธเจ้าผู้ช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก สองร้อยห้าสิบสาม พระองค์เป็นผู้อนุเคราะห์ประกอบด้วยพระกรุณา แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสรรพสัตว์ ทรงทำเดียรถีที่มาเฝ้าทั้งหมดให้ดำรงอยู่ในศีลห้า สองร้อยห้าสิบสี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ศาสนาจึงหมดความอากูล ว่างจากพวกเดียรถี และงดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ได้วสีผู้คงที่ สองร้อยห้าสิบห้า พระมหามุนีพระองค์นั้นทรงมีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก มีพระชวีวันคล้ายทองคำที่ล้ำค่า มีพระลักษณะอันประเสริฐสามสิบสองประการ สองร้อยห้าสิบหก ขณะนั้นสัตว์ทั้งหลายมีอายุประมาณแสนปี พระชินสีพระองค์นั้น ก็ดำรงพระชนมายุอยู่ประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ชาวกรุงหงสาวดี ประชาชนสมมุติว่าเป็นผู้ประเสริฐ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ส่องโลกให้สว่างไสว แล้วได้ฟังพระธรรมเทศนา สองร้อยห้าสิบแปด ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ฟังพระผู้มีพระภาค ทรงแต่งตั้งสาวกของพระองค์ในตำแหน่งเอตทัคคะ ในที่ประชุมใหญ่ก็พลอยยินดี สองร้อย ห้าสิบเก้า ได้ทูลนิมนต์พระชินเจ้าพร้อมกับสาวกจำนวนมาก แล้วได้ถวายทานพร้อมด้วยพราหมณ์อีกพันคน สองร้อยหกสิบ ครั้นถวายมหาทานแล้ว ข้าพเจ้าได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกแล้วยืนอยู่ณที่สมควร เป็นผู้เบิกบานได้กราบทูลดังนี้ว่า สองร้อยหกสิบเอ็ด ข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้า ด้วยความเชื่อในพระองค์และด้วยอธิการคุณ ขอให้ข้าพระองค์ผู้เกิดในภพนั้นๆจงมีบริวารมากเถิด สองร้อยหกสิบสอง ครั้งนั้นพระศาสดาผู้มีพระสุรเสียงก้อง เหมือนเสียงโคชสารคำราม มีพระสำเนียงไพเราะ เหมือนเสียงนกการะเวก ได้ตรัสกับบริษัทว่าจงดูพราหมณ์นี้ สองร้อยหกสิบสาม ผู้มีผิวพรรณดุจทองคำ แขนใหญ่ ปากและดวงตาเหมือนดอกปทุม มีลมชาติชูชันและมีใจฟูขึ้น ร่าเริงมีศรัทธาในคุณของเรา สองร้อยหกสิบสี่ เขาปรารถนาตำแหน่งภิกษุผู้มีเสียงเหมือนราชสีห์ ในอนาคตกาลเขาจะได้ตำแหน่งนี้สมความปรารถนา สองร้อยหกสิบห้า ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จากอุบัติขึ้นในโลก สองร้อยหกสิบหก พราหมณ์นี้จักมีนามว่ากัสสปะตามโคตร เป็นธรรมทายาทเป็นโอรสที่มีธรรมเนรมิต เป็นโอรสที่ธรรมเนรมิต จักเป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น สองร้อยหกสิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ได้มีพระเป็นผู้นำชั้นเลิศของโลกพระนามว่าผุสสะ ทรงเป็นศาสดาผู้ยอดเยี่ยมหาผู้เปรียบไม่ได้ไม่มีใครเสมอเหมือน สองร้อยหกสิบแปด พระศาสดาพระนามว่าผุสสะพระองค์นั้นแล ทรงกำจัดความมืดทั้งปวง ถางรกชัดใหญ่ ทรงบันดาลฝนคืออมตะธรรมให้ตกลง ให้มนุษย์และทวยเทพอิ่มหนำ สองร้อยหกสิบเก้า ครั้งนั้นข้าพเจ้าสามคนพี่น้อง ได้เป็นราชอมาตย์ในกรุงพาราณสี ล้วนแต่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยพระราชา สองร้อยเจ็ดสิบ รูปร่างองอาจแกล้วกล้าสมบูรณ์ด้วยพละ กำลัง ไม่พ่ายแพ้ในสงคราม ครั้งนั้นพระเจ้าแผ่นดินผู้ถูกเจ้าเมืองชายแดนก่อกำเริบ จึงมีรับสั่งกับพวกข้าพเจ้าว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านทั้งหลายจงไปชนบทชายแดน ปราบปรามกบฏของแผ่นดินให้ราบคาบแล้วกลับมา และทรงพร่ำสอนว่า พวกท่านบำรุงแว่นแคว้นของเราให้เกษมแล้วจงมอบคืน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ลำดับนั้นข้าพเจ้าได้กราบทูลว่า ถ้าพระองค์จะประทานพระผู้ทรงเป็นผู้นำ เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอุปถากบ้าง ข้าพระองค์ทั้งหลายก็จะทำกิจของพระองค์ให้สำเร็จ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำดับนั้นข้าพเจ้าได้รับพระราชทานพรแล้ว ถูกพระภูบาลส่งไปปราบปรามชายแดนที่กำเริบให้วางอาวุธแล้ว ยังกลับมายังนครนั้นอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ข้าพเจ้าทูลขอการรับอุปถากพระศาสดาจากพระราชา ได้พระศาสดาทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก เป็นพระมุนีผู้ประเสริฐแล้ว ได้บูชาพระองค์จนตลอดชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า ผ้ามีค่ามาก อาหารมีรสเลิศ เสนาสนะที่รื่นรมและเภสัชที่มีประโยชน์ สองร้อยเจ็ดสิบหก พวกข้าพเจ้ามีศีล มีการุณา มีใจประกอบด้วยภาวนา จึงถวายปัจจัยที่พวกข้าพเจ้าให้เกิดขึ้นโดยธรรม แด่พระมุนีพร้อมทั้งพระสงฆ์ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อุปถากพระผู้ทรงเป็นผู้นำด้วยจิตเมตตาตลอดเวลา เมื่อพระผู้ทรงเป็นผู้นำผู้เลิศในโลกนั้นปรินิพพานแล้ว ก็ทำการบูชาตามกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ทุกคนจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยสุขอย่างมากในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้าเมื่อเกิดอยู่ในภพ เป็นเหมือนนายช่างดอกไม้ ได้ดอกไม้ตามแต่จะหามาได้แล้ว จัดแสดงให้เป็นแบบต่างๆมากมาย ได้เป็นพระเจ้าวิเทหราช สองร้อยแปดสิบ ข้าพเจ้ามีอัธยาศัยเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะถ้อยคำของอเจลกะคุณ ตกนรกเพราะไม่เชื่อคำตักเตือนของธิดาของข้าพเจ้านามว่ารุจา สองร้อยแปดสิบเอ็ด ถูกนารทพราหมณ์พร่ำสอนมากมาย จึงละทิฏฐิอันชั่วช้านั้นได้ สองร้อยแปดสิบสอง แล้วบำเพ็ญกุศลกรรมบทสิบ ให้บริบูรณ์โดยพิเศษ ละกายมนุษย์แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ดุจไปยังที่อยู่ของตน สองร้อยแปดสิบสาม เมื่อถึงภพสุดท้ายข้าพเจ้าได้เป็นเผ่าพันธุ์ของพราหมณ์ เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลในกรุงพาราณสีที่มั่งคั่ง สองร้อยแปดสิบสี่ ข้าพเจ้ากลัวต่อความแก่ความเจ็บและความตาย จึงเข้าป่าใหญ่ แสวงหาบทคือพระนิพพาน ได้บวชในสำนักของชติน สองร้อยแปดสิบห้า ครั้งนั้นน้องชายทั้งสองของข้าพเจ้า ก็ได้บวชพร้อมกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้สร้างอาสมอาศัยอยู่ที่ตำบลอุรุเวลา สองร้อยแปดสิบหก ข้าพเจ้ามีชื่อว่ากัสสปะ ตามโคตร แต่เพราะอาศัยอยู่ในตำบลอุรุเวลา จึงได้นามบัญญัติว่าอุรุเวลกัสสปะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เพราะน้องชายของข้าพเจ้าอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำ เขาจึงได้นามว่านัตถีกัสสปะ เพราะน้องชายอีกคนหนึ่งของข้าพเจ้า อาศัยอยู่ในตำบลขยา เขาจึงประกาศนามว่าขยากัสสปะ สองร้อยแปดสิบแปด น้องชายคนเล็กมีศิษย์สองร้อยคน น้องชายคนกลางมีศิษย์สามร้อยคน ส่วนข้าพเจ้ามีไม่น้อยกว่าห้าร้อยคน ศิษย์ทุกคนล้วนประพฤติตามข้าพเจ้า สองร้อยแปดสิบเก้า ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เลิศในโลก เป็นสารถีฝึกนรชนได้เสด็จมาหาข้าพเจ้า ทรงทำปาฏิหาริย์ต่างๆแก่ข้าพเจ้า และทรงแนะนำ สองร้อยเก้าสิบ ข้าพเจ้ากับบริวารหนึ่งพัน ได้อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ได้บรรลุอรหันต์พร้อมกับภิกษุเหล่านั้นทุกรูป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ภิกษุเหล่านั้น และภิกษุเหล่าอื่นจำนวนมากแวดล้อมข้าพเจ้าเป็นบริวารยศ และข้าพเจ้าก็สามารถสั่งสอนได้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นฤาษี ผู้ประเสริฐก็สั่งสอนข้าพเจ้า สองร้อยเก้าสิบสอง พระองค์ทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือความเป็นผู้มีบริษัทมาก โอสักการะที่ได้ทำไว้ในพระพุทธเจ้า ได้ก่อให้เกิดผลแก่ข้าพเจ้าแล้ว สองร้อยเก้าสิบสาม กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ สองร้อยเก้าสิบสี่ การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สองร้อยเก้าสิบห้า คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระอุรุเวลกัสสปะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อุรุเวลกัสสปะเถราประธานที่แปดจบ